สวัสดีค่ะวันนี้พี่ผมกับพี่พีจะมาปั่นจักรยานที่เขื่อนห้วยหลวงกันนะครับ
ตรงไหนลงมาเลย ไหนตรงไหนเขื่อนห้วยหลวง
นี่ครับ
โอ้นี่ไงเขื่อนห้วยหลวง นี่โอ้ไหนไอ้ที่ปั่นจักรยานอยู่ตรงไหนเนี่ย
ปั่นได้หมดเลยครับ
ปั่นได้หมดเลยนู่นไหมสันเขื่อนนู่นโอ้ อุปกรณ์เรา โอ้ ชิบโอ้ จักรยานมีสเก็ตบอร์ดด้วย น้องมาทำอะไรครับเนี่ย
ป้ากับอะไร
ดูนี่เดี๋ยวพี่จะให้ดู
ที่ไหนครับ ที่เขื่อนห้วยหลวง
เขียนโบราณ
ที่เหมือนช่วยหลวง
ห้วยหลวง
ไหนจักรยานน้อยอยู่ไหนครับผมไปดูจัดการดูดิ
เนี่ย
พ่อครับดูนี่เดี๋ยวพี่จะดิ้ให้ดูนะ
เอาไปพ่อใส่เฮดเบอร์อ่ะ
ดู
ได้เหมือนกันแหละ
พ่อครับดูนี่
พ่อทำไมพ่อต้องใส่เฮดเบอร์ด้วยเพราะว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นเรดาร์ จริง
เอาออกให้หน่อย
ๆได้
พ่อครับดูนี่เดี๋ยวจะดิ้ให้ดู
ทำไมพ่อทำไม
ไหน ไหนเล็บ มันเป็นเรดาร์เนี่ย เดี๋ยวพ่อตัดให้ โอเค
ทำไม
<laughs> เราให้ทำไมมันเป็นเรดาร์ โอ้ยไม่ร้องไห้หรอกร้องไห้ทำไมเป็นเรดาร์ พี่บกเป๊ก นี่ เนี่ยบรรยากาศเขื่อนห้วยหลวงตอนเย็นนะครับประมาณ5 โมงเย็น เรามาปั่นจักรยานกันนะครับ
ไม่งั้นสายมันจะเกี่ยวกัน
ปั่นจักรยานกันตอนเย็นนะครับ นี่คือสันเขื่อนนะครับที่เราจะปั่นไปนะฮะ ทางด้านทิศตะวันตกนะฮะ
จากนี้ป่ะ
น้องปีปั่นไปไหนเนี่ย ห่างจากตัวเราไม่ไกลมากนะครับผม เอาครับ ใส่สเก็ตบอร์ดนะครับผม
เอาไว้ในรถ
เอาไว้ไปเอาไปด้วยเอาไหมเอาไว้เอาไปไหม
เอาไป
ไป
ถ้าไม่เอาไปแบบนี้จะเอาไว้ในนี้ให้พี่จะเอาไปไหมครับ
ไปครับ
มีสเก็ตบอร์ดที่เกี่ยวสเก็ตบอร์ดแล้วด้วยนี่ โอ้มีเท่มากวันนี้
ของพ่อเขาทำไมพ่อต้องเอานี้มาใส่เพราะว่าอะไรอ่ะ
เรดาร์เรดาร์
ไม่ใช่
<laughs>
ทำไมพ่อเอา
ไม่ให้มันเกี่ยว
เห็นไหมมันเกี่ยวกัน
ไม่ให้มันเกี่ยวกันลูก
ปะ มีแพกลางน้ำด้วยนะเป็น แพลากนะฮะ เออใช่เขาไม่มีรถ หน้าปั่นกว่าไอ้เขื่อนอุบลรัตน์อีก ต้องเรียก
เรามันมีเราน่าจะนับได้เลย
ได้
เอาแบบนี้
กะได้อยู่ว่ากี่กิโล
เส้นเหลืองจากนี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรนะ
ไปแล้วระวัง
ไม่อยู่ฝั่งนี้
ส่วนฝั่งนี้เป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับฝั่งโอ้บรรยากาศดีมากเลยถนนเส้นนี้จะไม่มีรถวิ่งนะฮะมีแต่จักรยาน
ปั่นไปด้วยเลยจักรยาน
ปลอดภัยกว่าที่เขื่อนอุบลรัตน์อีกเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วมันก็สนุกด้วย
ที่บอกปันไป ใช่ปลอดภัยกว่าเขื่อนอุบลรัตน์อีก
เพราะเขาไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์เลย
พ่อหนูเข้าทางนี้ก็ได้ครับ
อันนี้จุดเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะมีถนนขึ้นมาได้ อันนี้ฝ่ายผลิต อะไรนี่ฝ่ายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ
พ่อเขาเนี่ยเขาไปตรงนู้นแล้ว
เราก็ไปชีครับ ไหน เราก็ไปชีครับนอนๆไป
พ่อถ่ายรูปให้พี่ผมหน่อย พ่อชอบมันแบบเป็นสวัสดิ์
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากเปล่า
แล้วพ่อจะตกไหม
ไม่ตกหรอกโอ้
กลัวตกกลัวตก
ไปเลย มีนักท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวเย็นด้วยนะครับตอนนี้โอ้น่ามามากบรรยากาศดีมาก เฮ้ยวันหลังว่าไม่ได้เราต้องมาซ่อม เอากีตาร์มาด้วยเนาะ มีตะแก๊สสนามด้วย
ค่ะ
อืม
เดี๋
มุมด้านขากลับนะครับเนี่ย ฝั่งข้างหน้าเป็นด้านทิศตะวันออก นักท่องเที่ยวก็เยอะ ดีนะ มานั่ง ชมวิว
วิดีโอวิดีโอ
นี่พ่อจะตกข้ามจักรยานแล้วนะ ถ่ายรูปยังเนี่ย
เอาเลย
ถ่ายด้านข้างดิ
เอาเลย
โอ้ my god ว้าว
โอ้ เกือบได้ครับท่านผู้ชมใหม่รอบนึง
พอแล้วสิ จะได้สแตมป์เวลาว่าเรามาถึงกี่โมงเราไปกันถึง